เอาละครับเอาละโอ้โห ดูนะครับมันไม่กินอะไรมาครับทำไมขับรถอย่างนี้ครับ ครับโอ้โหขาซิ่งรถคนดำทำผิดกฎหมายรถส่งเหล็กนะครับรถส่งเหล็ก
รถ
ไปแล้วครับรถ เอาละเอา ว้าวรถวิ่งแรงจริงๆครับส่งเหล็กครับ
แน่นอนที่หมายเลย
นี่แหละครับแล้วขาซิ่งกูเจ้า โอ้มาแล้วครับ โอ้
ช่วงล่างแม่งแน่นอนที่หมายเลย
ยี่ห้อนิสสันป้ายทะเบียน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ป้ายทะเบียน
หลอนยาวะ ดูมันจะทำอะไร
ดูหัวดูหัวมัน
เอาน่ะ ดูมันหักมันหักงี้เลย
แกะ เรื่องเพลงมันต้อง
ไม่ต้องแซงมัน
อย่าครับไปไกลมันดูโบแล้วมันไปกบมึงไงยุคก่อนนี่เลยเชื่อดูนะ
อย่าขับไกลมันหลายได้ จับมอเตอร์ไซค์
เจอด่านตำรวจก็นิดนึงโอ้ยพ้นจากตำรวจไปยังไปแล้วไปแล้วไป
ดูมันทำ
ไปเอาสิหัว
ดู
มันมาคนเดียวหรือเปล่าวะ มีคนด่ามัน
มันขับอะไรของมันวะ มือใหม่หัดขับ นี่ใครกล้าให้มันยืมรถวะ รถสิ่ง
นิสสันอะไรนะนิสสันนาบูดเนี่ย ใช่ไหม
ฟันเทียหรือเปล่าใช่ไหม
บางทีอะบางเชิญ
โยกแน่นอนเลยยก
ช่วงหลังแน่นอนเลย เป็นคันอื่นมาเผลอความนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันต้องมีเจ๊กว่านี่แหละ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาสุดท้ายแล้วมันจะโยกเพื่ออะไรโยกไปโยกมามันก็อยู่เหมือนเดิมคือเก่า
เอ้ยเดี๋ยว
เสียลมไม่บอกว่ามัน
คอนเทียแรงนะคอนเทีย
นี่โอ้ย
มีโผเนี่ย ฮะ
ไม่ได้เอาดีแม็กมาแล้วอะไรกับวิโก้มา
ไปเอาแบบคนเกิดหนาขโมยเลย
มึงสู้มันไม่ได้หรอกมึงกล้าปาดกับมันไหม
โอ้มึงก็ดูโดนมาโดนกูอ่ะ เดี๋ยวถ่ายดูจริงแต่
แรงขับไปก็พวกไอ้สุดยอด นะ
อืม
ขับแรงสุดยอดเลยน้อง ผมเพิ่งเคยเห็นใครขับรถได้
รถส่งเล็กด้วยใจไหมล่ะ ดาวคนไหน
เรื่องมันหนักนะมันอะไรอันนี้
ที่ไปส่งเล็กกันไหนวะ
แหละ
ขับอย่างหัวเรียบ
เนี่ยร่วมมันลกดี
ไฟมันมืดเติบเลยมองไม่เห็นหน้าเลย
นี่ทำขับสายต่อตำรวจรู้นะ
นั่นน่ะ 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 นั่นน่ะมีเปิดไฟได้